อ่าสวัสดีครับผมนายสุวัสดิ์นะครับผมอันนี้ก็เป็น Database ข้อที่ หกนะครับผมก็ตามโจทย์นะผมอ่าให้แก้ไขข้อมูล type นะผม <coughs> เป็นของดราม่านะผมแล้วก็ตัว comic ให้เป็นตัว Fantastic นะผมแล้วก็ ทั้งสอง type นะผมผลิตโดยชื่อนักศึกษาแล้วก็ตามด้วย อาร์ เอ็ม ยู ที แล้วก็ Production นะครับผม คราวนี้เราจะมาทำงานผม ก็เราต้องมา insert ตัว dist num ใหม่ก่อนเลยนะครับผมก็ <coughs> dist num นะผม สังเกตว่าตัวตารางวิดีโอของผมจะมี dist num ที่เป็น foreign key อ้างอิงมาจากตัว primary key จากตาราง distributor นะผม ก็คือเราต้อง insert ค่าตัว dist num ลงไปในตาราง distributor ใหม่เนาะก่อนนะผม ก็มาดูกันนะผมทำยังไงครับ ก็อย่างแรกผมผมได้ insert ข้อมูลผมไว้ในตัว distributor แล้วผม distributor ก็ข้อมูลผมใส่ไปก็จะเป็น dist num เป็นค่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ distribute name นะครับผม distributor name เป็นสุภวัฒน์แล้วก็ตามด้วย อาร์ เอ็ม ยู ที แล้วก็ production นะครับผม แล้วก็ต่อมาผมเป็นการอัปเดตข้อมูลนะผมในการเปลี่ยนตัว type เป็น Fantastic นะครับผมก็ อย่างแรกผมเราใช้ตัวคำสั่งอัปเดตนะผมคำสั่งอัปเดตเรามาเป็นตามด้วยชื่อตารางที่เราเปลี่ยนนะผม video video ตามด้วย set นะผม แล้วก็ type ตามด้วยเป็นคำที่เราจะเปลี่ยนนะผม เป็น fantastic แล้วก็เป็น this name นะผมเป็น this underscore name num นะผม num เท่ากับตัวเงื่อนไขที่เราใส่ลงไป แล้วก็ select select c l e c t select ค่าจากตัว this underscore num แล้วเราก็ใช้เป็น from จากตัวตาราง distribute นะผม มาเป็น where อ่า dist underscore num มีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็ where type แล้วก็ in drama แล้วก็ comic comic เอ่อ ก็เสร็จแล้วครับผม ก็อัปเดตตารางนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าจะอัปเดตแล้ว ต่อมาเรามาดูที่ตารางที่ เราอัปเดตไปนะครับผม ก็เป็นวิดีโอ เนี่ยครับผม select ออกมา ก็เนี่ยครับผม ตัว ที่เคยเป็น ดราม่านะผม ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น fantastic แล้วก็ตัว dist num นะผม ที่เคยเป็น เก้าแปดหก นะผม ที่ไม่มีข้อ อ่า ที่เป็นตัว universal นะผม ก็เปลี่ยนเป็นตัว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับผม ก็เป็น ผม อ่า เป็น distribute ที่ เป็น อ่า ชื่อผมนะผม ก็และผมก็ขอบคุณครับ